ขอต้อนรับเข้าสู่ Random กับ MinervaTarot นะคะ หัวข้อ Random วันนี้ เส้นทางจิตวิญญาณ แผนการชีวิต สำหรับภาพรวมเนื้อหานะคะ มันเหมือนกับคุณผ่านช่วงเวลาเครียดๆ หรือกำลังเครียดอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ มันเหมือนมีสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณหยุดชะงักมาสักระยะหนึ่ง อาจจะเป็นโชคดีในโชคร้ายนะคะ ก็คือคุณได้ผ่อนคลาย ได้พักผ่อน ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง บางคนอาจจะไปทำศาสตร์บำบัดนะคะ การฟังคลื่นเสียง ซาว ทราน หรือว่าอะไรที่ช่วยให้คุณสามารถผ่อนคลายเพื่อรีแลกซ์จากพลังงานความเครียดนั้น บางคนอาจจะไปเรียนพวกศาสตร์เรกิ หรือเป็นคลื่นเสียงบำบัดนะคะ และมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องหยุดพักงาน หรือว่าไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับการงานการเงินสักระยะหนึ่งบางคนเอาเงินเก็บกลับมาใช้นะคะ เพราะว่ามันมีจุดที่คุณกำลังได้หยุดพัก ลาพัก หรือบางคนกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนงาน หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณพักผ่อนเรื่องของสุขภาพไปเยียวยารักษาตัวเองก่อน ซึ่งช่วงเวลาเนี้ยค่ะ คุณอาจจะเครียดหรือว่ากังวลใจว่าเงินมันจะพอไหม ถ้าหากคุณยังคงหยุดพักหรือว่ายังไม่สามารถทำงานได้ แต่เหมือนพลังงานไพ่นะคะ เขาบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเข้มข้นในการเคลียร์จิตภายในของคุณเอง เคลียร์สิ่งที่เป็นอัตตาตัวตน หรือกำลังเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องพักงานทางโลกอะค่ะ พักในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าการไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตทางโลกเพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับทัศนคติในแดนบวกหรือว่าชีวิตที่ดีงาม ดังนั้นเหมือนเส้นทางของชีวิตคุณช่วงนี้ค่ะ คุณจะได้หยุดงาน คุณจะได้ลาพักร้อน หรือคุณจะได้หยุดช่วงเวลาของชีวิตที่แสนยุ่งยาก เพื่อเคลียร์ตัวเองนะคะ เคลียร์เรื่องที่เป็นเอกสารสัญญา การจัดการกับปัญหาที่คุณเก็บสะสมไว้ หรือว่าพลังงานลบทั้งหมดที่มีอยู่อะค่ะ มันจะต้องถูกล้างพลังงานออกไป บางคนอาจจะเจ็บป่วยนะคะ ได้นอนโรงพยาบาลสักระยะหนึ่งเลย บางคนอาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แต่ทั้งหมดนี้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ อย่าเครียด อย่ากังวลไป ทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ ดังนั้น พลังงานของคุณนะคะ มันอาจจะอยู่กับ ความเครียดมานาน อยู่กับปัญหาที่แก้ไขไม่ได้สักที และคุณอาจจะแอบขอพรไว้นะคะว่าขอวันหยุดยาวสักระยะหนึ่งได้ไหม หรือขอให้คุณได้อยู่เงียบๆบ้าง และพรนั้นก็มาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะว่า มันจะมาออกในรูปแบบที่อย่างนี้ได้ด้วยหรอ จู่ๆคุณก็ป่วยขึ้นมาแล้วก็ต้องแบบพักทุกอย่าง ออกจากปัญหาทุกสิ่ง ออกจากเรื่องราวที่วุ่นวายสับสน แล้วบางครั้งเหมือนท่านต้องการจะให้คุณหลีกเลี่ยง การ อยู่ในความลุ่มหลงอะค่ะ ทางชีวิตมากเกินไป ก็เลยเหมือนสกัดดาวรุ่งนะคะ เตะตัดขาให้มาพักผ่อนซะ จะได้เลิกคิดเลิกฟุ้งซ่านเรื่องชีวิตสักที เราก็จะได้มีเวลานะคะในการฝึกพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง รวมทั้งทำให้คุณมีความคิดในด้านบวกมากขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตใช่ไหมคะ เราอาจจะมองว่าเออมันจะต้องพัฒนาจุดนี้ไปสู่จุดนั้น จะต้องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ต้องหารายได้เพิ่มเยอะๆ แต่เราไม่เคยมาสำรวจชีวิต สำรวจความคิด สำรวจความฝันและความต้องการของตัวเองเลย จนวันหนึ่งที่อยู่ๆเราก็ต้องพักทุกอย่างที่เราวิ่งไล่ตาม ในเส้นทางของชีวิต แล้วมาอยู่กับตัวเอง การอยู่กับตัวเอง การมีเวลาว่างๆให้กับตัวเองบ้างอะค่ะ การออกมาจากลูปเดิมๆของชีวิต ที่มันวนไปวนมาซ้ำๆ มันจึงทำให้คุณเข้าใจความเป็นไปของชีวิตที่แท้จริงมากขึ้น จากที่คุณเคยโฟกัสแต่เรื่องการงาน คุณเริ่มเปิดใจให้กับด้านจิตวิญญาณมากขึ้น คุณเริ่มมาสำรวจทัศนคติในการมองชีวิตของตัวคุณเอง คุณเริ่มเชื่อมโยงกับผู้คน และเข้าอกเข้าใจผู้คนที่ผ่านช่วงเวลา ยากๆของชีวิต หรือช่วงเวลาที่พวกเขาอาจจะ ลำบากกับสุขภาพนะคะ และสิ่งเหล่านี้เนี่ยเหมือน มันจะมีเจตจำนงเสรีบางอย่างที่คุณสามารถตัดสินใจ เลือกเส้นทางในชีวิตของคุณในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นหลังจากนี้ เพราะว่าหลังจากที่คุณผ่านการเยียวยารักษาสุขภาพนะคะ มัน มันค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการเยียวยาจิตภายในของคุณด้วยนะ เมื่อคุณได้ ดูแลสุขภาพมากขึ้น จิตใจข้างในของคุณก็จะมีความผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็มันมีการเชื่อมต่อกับองค์ความรู้ภายใน มันทำให้คุณสามารถเคลียร์พลังงานลบ เคลียร์จิตใต้สำนึกเก่าๆ เคลียร์สิ่งที่หมักหมมเอาไว้อะค่ะ ในเรื่องของความเครียด การงาน ปัญหาชีวิต สิ่งที่คุณย้ำคิดย้ำทำกับด้านลบมาโดยตลอด บางคนอาจจะได้มาฝึกนั่งสมาธิ การปฏิบัติธรรม แล้วก็การยอมรับให้ชีวิตเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็น ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรอะค่ะ เหมือนคุณจะยอมรับมันเข้ามา คือป่วยก็คือป่วย ไม่ทำงานก็คือไม่ทำงาน ไม่ได้ไป วิ่งวุ่นกับสิ่งที่คุณอยากจะวิ่งแบบเมื่อก่อน ก็ไม่เป็นไร แล้วก็บางคนจะมีเรื่องของการเยียวยาบาดแผลในวัยเด็กนะคะ สิ่งที่คุณเคยถูกกระทำหรือว่าไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าคุณมีความเจ็บปวด อยู่ภายในลึกๆ แต่คุณจะถูกขุดคุ้ยมันขึ้นมาให้คุณเห็น และได้บำบัดเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายจิตใจหรือการเข้าถึงจิตวิญญาณ ในเวลานี้นะคะ คือมันมาพร้อมกันทั้งสามอย่าง เพื่อให้คุณเรียนรู้ที่จะปลดล็อก ตัวตน ที่คุณเคยเป็น เพื่อเป็นในสิ่งที่คุณเลือกลงมาเกิด แผนการในชีวิตนะคะ แผนการทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าคุณจะมาเพื่อเป็นนักเยียวยาบำบัด หรือเป็นผู้ให้การรักษาผู้คน หรือช่วยเหลืออะไรด้านจิตวิญญาณของผู้อื่น คุณจะเริ่ม มองเห็น คุณจะเริ่มสัมผัสรับรู้ถึงสิ่งเหล่านั้น แล้วคุณจะเริ่มเดินในที่ทางที่มัน มันเป็น เจตจำนงลึกๆข้างในจิตวิญญาณที่คุณเลือกเอาไว้ บางคนอาจจะมีการไปเรียนรู้นะคะ สิ่งที่เป็นแง่งามของชีวิตมากขึ้นหลังจากนี้ เมื่อคุณหายจากอาการบาดเจ็บ การป่วย หรือการหยุดพักผ่อนยาวๆในชีวิต คุณจะเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ สิ่งที่คุณมองเห็นโลกนั้นมันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คุณจะเริ่มมีความบริสุทธิ์ในจิตใจมากขึ้น เริ่มเข้าใจแก่นแท้ของชีวิต เริ่มต้นที่จะเชื่อมโยงกับความรู้สึกของเพื่อนมนุษย์นะคะ คุณเริ่มเข้าใจผู้คน เริ่มเข้าใจความรู้สึก ความเจ็บปวด ความสูญเสีย แล้วก็อาจจะไปถึงขั้นที่คุณวางความกลัว การสูญเสียในการเงิน หรือว่าความเป็นความตายในชีวิตได้ด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะมันเหมือนกับเส้นทางเนี้ยมันควรจะเข้ามาหาคุณนานแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่คุณยังวิ่งวุ่นอยู่กับการเงินการงานปัญหาในชีวิต มันเลยทำให้คุณยิ่งห่างออกไป เขาก็เลยส่งโชคชะตาบางอย่าง ที่จะทำให้คุณกลับมาสนใจเจตจำนงภายในของตัวคุณเอง บางคนก็อาจจะป่วยบ้าง บางคนก็อาจจะประสบอุบัติเหตุอะไรบางอย่าง หรือมีช่วงเวลาของการพลิกผัน การกลับไปอยู่กับตัวเอง การให้เวลากับตัวเอง บางคนก็ไปบวชสักระยะหนึ่งเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่สูญเสียบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่สามารถทำอะไรกับชีวิตได้ละ มันจึงเป็นจุดที่ทำให้คุณกลับเข้าหาจิตวิญญาณภายใน ทำให้คุณกลับเข้ามาสำรวจจิตใจตัวเอง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันเหมือนถูกเขียนเอาไว้แล้ว เพียงแต่คุณหลีกเลี่ยงมันมานานเกินไป จนสุดท้ายเขาเหมือนต้องหักดิบให้คุณแบบ กลับมาทำตามเจตจำนงตัวเองสักทีนะ มันได้เวลาที่จะต้องเริ่มต้นสตาร์ทตั้งแต่วันนี้แล้ว แล้วก็สิ่งที่คุณจะเรียนรู้หลังจากนี้นะคะ มันจะนำพาไปซึ่งประโยชน์ แก่ตัวของคุณเอง แล้วก็แก่เพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมโลก เพื่อนมนุษย์นะคะ มันมีบางอย่างที่คุณจะจะต้องเคลียร์ตัวเองก่อน เพื่อที่พลังงานข้างในของคุณจะเปิดกว้าง เมื่อจักระหัวใจอะค่ะ ของคุณเปิดออก คุณจะสามารถรับรู้ถึง ความรู้สึกของคนได้นะคะ จะสามารถเชื่อมต่อองค์ความรู้ภายใน แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันต้องเริ่มจากการเคลียร์ทัศนคติ การมองชีวิตของคุณก่อน ช่วงก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นประเภทที่แบบ จะต้องทำให้ได้ จะต้องสำเร็จ แล้วก็ห่วงเรื่องของการเงินนะคะ กับการงาน ความมั่นคงในชีวิตมากๆเลย แต่เหมือนพอเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย เหมือนคุณเจอ โชคชะตากลั่นแกล้งนะคะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบ เฮ้ย จู่ๆทุกอย่างที่สานฝันพยายามทำมา ก็ถูก ปลิวหายไปช่วงระยะหนึ่งเลย แล้วเหมือนคุณเปลี่ยนจากราชาไม้อะเป็นเด็กไม้อะ คือโดนลดขั้นลดตำแหน่ง โดนสังคมบูลลี่หรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้คุณรู้ว่า ทุกอย่างนั้นมันก็ไม่ถาวร ไม่เที่ยงแท้เลยจริงๆ ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาคุณวิ่งตามสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไรกันนะ แล้วทำให้คุณกลับมาคิดได้นะคะว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่ การเงินหรือการงาน หรือความมั่นคงที่คุณแสวงหา สิ่งที่คุณเคยเครียดกับมันแทบเป็นแทบตายอะ มันกลับไม่ได้ให้ความหมายอะไรกับชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้เลย ในช่วงเวลาที่คุณเจ็บป่วย ในช่วงเวลาที่คุณท้อแท้และผิดหวัง การเงินก็ไม่เคยช่วยเยียวยาจิตใจให้กับคุณได้ การงานและความสำเร็จก็ไม่ได้ถาวรและมั่นคงอย่างที่คุณคิด สุดท้ายพอคุณยอมรับทุกอย่างในชีวิตที่มันเกิดขึ้น มันกลับทำให้คุณเห็นทางสว่าง กลับทำให้คุณรู้สึกว่า คุณสามารถมองชีวิตให้มันบวกได้โดยที่ ไม่ต้องซีเรียสกับ ผลลัพธ์หรือว่าอะไรใดๆในชีวิตอีกแล้ว ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนนี้นะคะ มันเลยกลายเป็นเส้นทางที่นำพาคุณมาสู่จิตวิญญาณภายใน ตามเจตจำนงและแผนการของชีวิตที่มีอยู่ดั้งเดิม และสิ่งที่สำคัญคือมันช่วยเคลียร์พลังงานลบและความกังวลในใจของคุณ คือใครที่ป่วยอยู่ช่วงนี้นะคะ คุณสงบใจได้เลยอะว่ามันคือเส้นทางที่คุณจะต้องเรียนรู้บางอย่างในการเข้าใจตัวเอง และฟังตัวเองให้มากขึ้น และมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการรักษาอาการป่วยของคุณด้วยนะคะ บางคนอาจจะเชื่อมโยงบางอย่างในการ healing ตัวเอง แล้วทำให้คุณสามารถเป็น Master Healing หรือว่าไปดูแลจิตใจ ร่างกาย พลังงานชีวิตให้กับคนอื่นได้ด้วย แล้วบางคนก็อาจจะเหมือนพอได้พักแล้วอ่ะ คุณปล่อยวางกับสิ่งที่คุณสูญเสีย หรือว่าสิ่งที่เคยเป็นปัญหาค้างคาตลอดทั้งชีวิตของคุณได้ คุณปลดล็อกจักระอะค่ะ แล้วคุณนำพาความสำเร็จ และเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูด ให้คนที่ต้องการและปรารถนาการช่วยเหลือจากคุณเนี่ย ยิ่งแห่เข้ามานะคะ ในความ เอ่อ เป็นภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณ ดังนั้นนะคะ ทุกอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกในพลังงาน Random นี้ เหมือนท่านกำลังบอกว่า อย่าเครียดหรือกังวลใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ทั้งหมดเนี้ยมันคือสิ่งที่จะทำให้เราอะได้ทิ้งความกลัวในเรื่องราวต่างๆ เพื่อเปิดเผยจิตวิญญาณภายในที่แท้จริง เพื่อนำไปสู่การเยียวยา การฮีลลิ่ง เด็กน้อยในใจ ตัวตนในอดีต และจิตใต้สำนึกของเรา เพื่อที่จะเปิดเผยนะคะ เส้นทางของจิตวิญญาณที่มันเป็นความหมายชีวิตที่เราตั้งเจตจำนงในการมาเป็น มาเป็นมนุษย์ในภพชาตินี้ บางคนอาจจะมีจิตอธิษฐานนะคะ ที่ตั้งมั่นว่าอยากจะมาทำบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณเสพติดอยู่กับโลกของวัตถุจนลืมเจตจำนงนั้นไปแล้ว เหมือนเขาต้องการจะเตือนให้คุณกลับมาระลึกรู้ถึงมัน กลับมาจริงจังกับสิ่งที่เป็นเจตจำนงดั้งเดิมได้แล้วนะคะ ก็ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ เราอยากจะแนะนำเรื่องของการโค้ชค้นพบตัวตนภายใน ซึ่งเป็นการโค้ชของแม่หมอเองนะคะ แล้วเรารู้สึกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะช่วยเคลียร์พลังงานลบภายใน และทำให้คุณเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณดั้งเดิมของคุณได้มากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะ เหมือนคุณจะต้องมีการเคลียร์คลื่นพลังงานลบ แล้วก็สิ่งที่ติดค้างในวัยเด็ก เพื่อที่จะก้าวไปสู่เจตจำนงที่แท้จริงอะค่ะ มันมีบล็อกบางอย่างที่สัมผัสได้เลยว่ามันทำให้คุณไม่กล้าที่จะเข้าหาตัวตนข้างในของคุณเอง แล้วความกลัวเหล่านั้นนะคะ มันสามารถเคลียร์ได้นะ อาจจะมารับการโค้ชจากแม่หมอนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการฮีลลิ่งบางสิ่งบางอย่าง ที่จิตข้างในของคุณกำลังบอกว่าคุณจะต้องไป ให้เชื่อเสียงภายในค่ะ แล้วก็หวังว่านะคะ คนที่มาฟัง Random ครั้งนี้เนี่ย คุณจะสามารถผ่านช่วงเวลานี้ของชีวิตไปได้ แล้วสามารถที่จะค้นพบเจตจำนงที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าแผนการในชีวิตเนี่ย มันไม่ได้รันไปผิดทางเลยนะ ทั้งหมดนี้คือโชคชะตา และสิ่งที่ถึงเวลาแล้วนะคะ มันถูกจัดสรรเอาไว้อย่างดีที่สุดแล้ว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวค่ะ เพียงแค่อัตตาของคุณเท่านั้นที่กำลัง ทำให้คุณห่างไกลจากเจตจำนงดั้งเดิม ท่านจึงช่วยนะคะ หาวิธีการที่คุณได้ผ่อนคลาย ได้เยียวยาพลังงานลบทั้งหลาย เพื่อเปิดจิตของคุณไปสู่ จิตวิญญาณภายในที่แท้จริง และดำเนินตามแผนการชีวิตที่คุณเลือกเอาไว้ค่ะ เพราะงั้นอยากให้วางใจกับเส้นทางของชีวิตและจิตวิญญาณนะคะ คุณกำลังมาถูกทางแล้ว เพียงแค่คุณอาจจะยังไม่เข้าใจด้วยบางอย่างที่ เส้นทางดั้งเดิมของคุณไม่ได้สอดรับกับเสียงภายใน แต่หลังจากนี้คุณจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้น จะฟังเสียงภายในและเจตจำนงของตัวเองได้ชัดขึ้น และคุณจะสามารถเปลี่ยนนะคะ จากสภาวะความเครียดคิดลบฟุ้งซ่าน ไปสู่ทัศนคติที่ดี และชีวิตที่พัฒนาไปสู่การตื่นรู้มากขึ้น เป็นกำลังใจให้กันในเส้นทางของจิตวิญญาณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังทุกการสนับสนุนค่ะ สวัสดีค่ะ